อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ ชุด สี่ ประตูนะครับ ไม่ขยับเบาะนะครับกับ Revo สี่ ประตูนะครับ รุ่นสายเนียบๆไฮไลท์สุดคือคันนี้ใช้อ่า ดี เอส พี แอม ห้า Channel ตัวเดียวนะครับ ข้างหน้าจะเป็น เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับผม พี หกหก ห้า เอส แล้วก็เสียงแหลมนะครับผมทั้งซ้ายและขวา ขาดไม่ได้เลยคือ ไอ เอฟ ไอ นะครับ Bluetooth Hi-Res Audio นะครับองค์ประกอบเยอะแยะคันนี้ Preamp X S A R นะครับผม ชุดหลังก็จะเป็น ตัว หกจุดห้า นิ้วของ เอ็ม ที เอ็กซ์ ที่อยู่ข้างล่างนี้คือ ดี เอส พี แอม ขนาด จิ๋วแต่ให้พละกำลังเหลือๆนะครับ กับ ดี เอส พี แอม Soundmarcus ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้นี่นี่จะเป็นตัวที่แรงมาก กับซับวูเฟอร์ สิบ นิ้ว หนึ่ง คู่ ลงได้ถึง หนึ่ง โอห์มนะครับ ไฮไลท์สุดก็จะเป็น ซับวูเฟอร์ไม่ขยับ นะครับท่าน ไม่มีขยับเบาะรับรองเลยว่าฟังได้สนุกทั้งในและนอกรถนะครับ มีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง เก้า สาม สาม สี่ หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง เก้า สาม สาม สี่ หก จัดครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม รีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ